สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rise of Eros ของเรานะครับ วันนี้ก็มีประกาศใหม่นะครับสำหรับการ rerun นะครับ ซึ่งมา สี่ คน แปด เต้า ให้เราได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน skill นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็อธิบายกันเลยนะครับ นี่เลยครับ ข่าวที่มาล่าสุดวันนี้นะครับ การ rerun ของ Let's Go Magical Girls นะครับ ก็จะเป็น สอง ตัวนะครับ มี Blackwing Noir กับ Magic Rosa นั่นก็คือ Phoenix กับอารานานั่นเองนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็นะครับ ข่าวต่อไป อันนี้เรา เราจะรีวิวเร็วเลยนะ เออ ข่าวต่อไปนะครับ Death Match นะครับ จะเริ่มวันที่ สิบแปด นะครับ บอสตัวต่อไปกำลังจะมาแล้วนะครับ บอสตัวนี้ไม่รู้อีกเช่นกันนะครับ บอสล่าสุดของเราคือ พี่บังโต มา พี่บังโตนะ ทุกคนผ่านหมดแล้วนะครับ สิ่งที่แปลกนะครับ อารานาเนี่ยจะได้รับเปอร์เซ็นต์ buff ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ จะเป็น buff แต้มนะ อารานาหมดเลย ซึ่ง <laughs> ซึ่งแปลกมาก อันนี้แปลกมาก ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ Surprise Guarantee เอส เอส อาร์ นะครับ ก็คือใช้เพชรแดงนั่นแหละครับ สุ่มแล้วมันจะสุ่ม เอส เอส อาร์ ที่เราจะได้ ซึ่งตู้นี้นะครับ ปล่อยผ่าน นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนาะ ปล่อยผ่านครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรอย่าไปเสียตังค์ฮะ นะครับ แล้วก็อาวุธ เอส เอส อาร์ ครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะได้อะไร นะ ทีเนี้ย ต้องพูดอย่างหนึ่งนะครับว่าอารานาเนี่ยจริงๆแล้วตีแรงมากนะ แต่ด้วยข้อเสียของเขาก็คือว่า ulti ของเขาอะใช้ไม่ได้เลย ต้องรอ turn หนึ่งก่อน มันก็เลย เออ เนาะ น่าปรับตรงนี้ น่าปรับตรงนี้มากนะครับ อ่ะ แล้วก็ Goddess Summon Select นะครับ รอบนี้จะมาเป็น นี่เลยนะครับ Rouffe Rouffe เทพ อ่า ซึ่งชุบชีวิตเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สู้ Miriam เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำว่าปล่อยผ่านนะครับ แต่ถามว่ามัน heal แรงไหมมันก็ heal แรงแหละ แต่ถ้าเทียบเลเวลหนึ่งกับเลเวลหนึ่งนะ ยังไงยังไง Miriam ก็ดีอยู่อ่ะอยู่ดี เออ แปลกนะครับ นี่เลยแล้ว rerun อีกตัวหนึ่งก็มาเช่นกันครับ เป็นอารานากับ Phoenix เช่นกันนะครับ ซึ่ง Wonder Suit เนี่ยผมมีแล้วแต่ Steel Harley เนี่ยมันยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้จังเลยอ่ะ อีเวนต์หนึ่งก็ไม่มี Phoenix อีอีเวนต์หนึ่งผมก็ไม่มีอารานา เออ แปลกดีนะครับ อ่า แล้วก็ Accessory Summon นะครับ Eileen นี่ชุด Eileen มาแล้วครับ Iron Demon Queen ชุดมันจะเป็นยังไง มันจะมีไอ้พวกเหล็กๆมาปิดเนื้อหนังไหม ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมารอดูต่อไป อ่าสำหรับ Bundle นะครับ Bundles ก็จะมีนี่ครับ เป็นโปรโมชั่นมากมายนะครับ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่จะที่จะต้องแจ้งให้ทราบก็คือว่า ตอนนี้ Miriam เข้ามาแล้วนะครับ ชุดล่าสุดเลย Inspector Pink นะครับ เจ็ดพันสองร้อย e-core เอออะไรนี่ครับ คือรายละเอียดการปรับของ Magic Rosa Phoenix นะสำหรับ Special Skill นะครับ จากเดิมที่เราจะ boost พลังโจมตีได้แค่ตัวเดียวตอนนี้ boost ได้ทุกตัวแล้ว แต่ต้อง Evo ไปเลเวลสองนะครับ นี่ แล้วก็เพิ่มการ heal เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ในสกิล Ultimate อืม นี่เลยเห็นไหมครับ เขาบอกแค่อันนี้นะครับ อันนี้เขาระบุว่าแค่เป้าหมายนะครับหนึ่ง turn แต่อันนี้จะได้ทุกตัวเลย เฮ้ย เฮ้ยดี เฮ้ย ปรับอันนี้มาน่าจะ work น่าจะ work นะครับ เออ ส่วน heal เนี่ยเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงแค่ไหน นะครับ มันจะ heal ได้แรงแค่ไหน เออ แต่ผมสนใจแค่ Special Skill นะครับ เพิ่ม boost ทุกตัว ถ้ามี Attack อย่างน้อยในทีมเนี่ยสองตัวเนี่ย น่าจะ work สำคัญคือผมไม่มี โอเค อ่ะ เข้ามาสู่ main topic ของเรานะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาโชว์ PVP Showcase ในปัจจุบันของเรา นะครับ ซึ่งลำดับลำดับที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นลำดับห้าอ้อขออภัยครับ เป็นลำดับที่เก้านะครับ มันมีเรื่องราวก่อนหน้านี้ครับ คือว่าผมได้ผมได้ลำดับที่ห้า แล้วผมไป fight กับโนหนึ่งเว้ย เพราะฉะนั้น showcase ในคลิปนี้นะครับ จะมีโชว์กับโนหนึ่งด้วย แต่ต้องบอกเลยว่านะครับ PVP หนึ่ง วี เอส หนึ่ง เนี่ย ค่อนข้างจะเก่งมากๆ ทีมแต่ละทีมเนี่ยสังเกตได้ไหมฮะ นี่ผมสู้กับลำดับสี่นะ หลินเขาเนี่ยโคตรแรงเลย ยืนคู่กับ Misaki พร้อมกับแคทเทพ ทีเดียวจอดนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ลองมาสู้กับลำดับห้าบ้าง ไอทีมนี้แหละครับที่เขามาแย่งตำแหน่งผม เพราะตอนแรกผมอยู่ลำดับที่ห้าอ่ะมาลองดู showcase กัน การวางตัวของเขานะครับ จะมี Attack ตัวเดียวเห็นไหมครับ นี่เลยครับ แล้วเขาใช้ Rouffe เสือจัดการแท้งเราก่อนเลยสำคัญเลยเนี่ยคือเสเทพผมไม่ติดคริ มันเลยให้การต่อสู้ของผมเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ทีเนี้ยสี่ตัวเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน support กันดีมาก นี่ผมยอมรับเลยนะครับว่าลำดับห้าที่เขาชิงตำแหน่งผมไปแล้วเนี่ยเขาวางตำแหน่งดีสุดๆ วิเคราะห์เลยนะครับ วิเคราะห์เลย Eileen มังกรเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยหลบหลีกผมได้ดีมาก Rouffe เสือรู้ๆกันอยู่ครับ ตีแรงสุดๆ จัดการแทงได้ในทีเดียวนะครับ คาทิล่าช็อกโกแลตเนี่ยฮะปกป้องคนในทีมได้ด้วย เออ แล้วตีแรงสวนกลับแรงเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ดูเขาสวนผมทีดิ แล้วผมตีพลาดตลอดเลยนะครับ สุดท้ายคือเศษผีครับ ต่อให้ผมตีพลาดยังไงนะครับ เขาก็ฮีล ฉะนั้นยากมากครับ อ่า แล้วนี่คือ showcase สำหรับการสู้กับโนหนึ่งนะครับ แล้วดูครับ การจัดทีมของโนหนึ่งนะ Attack ตัวเดียวเช่นกันครับ แล้วดูดิ แคทเทพตีอย่างแรงอ่ะ Fox Fox นะ พี วี พี เนี่ย Tier S S S หรือมากกว่านั้นแน่ๆ ดูดิ คือผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยเว้ย จริงๆ ฉะนั้นนะครับ นี่ครับ นี่คือการ showcase สำหรับ พี วี พี นะ สำหรับ อ่า หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ อ่า ต่อมานะครับ เป็น สาม วี สาม ต้องให้ อ่า เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจก่อนเลยนะครับว่า พี วี พี หนึ่ง วี หนึ่ง เนี่ย ยากกว่า สาม วี สาม มาก อย่างที่บอกครับ เขาจัดชุดเต็มลงมาเลย ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับ ผมจะทำรายละเอียดการเล่น พี วี พี ตัวไหน tier เด็ดๆ จัดทีมยังไงหรือทีมไหนที่ผมเจอแล้ว สุดยอด เออ เนี่ย สำหรับทีมนี้นะ สังเกตนะ Attack สองตัวนะครับ ใส่อารานามา อารานากี่เพ้านะครับ อารานาเบียร์จบเลยครับ สุดยอดมาก อ่า แล้วมาเริ่มทีมสองเลยนะครับ จัดทีมคล้ายๆกันครับ มีทีมสามปีแล้วโดนหวดไปแล้วครับ แล้วปลุกอะไรมา ปลุกอารานาแม่ชี อันนี้ก็เสร็จเราครับ คือถ้านะครับ เนี่ย อย่างที่ผมเคยอธิบายไปเลยนะครับ เสเทพหรือเสเวิร์ส ถ้าได้ตีจบเหทันที ดูแล้วดูดิ ดูดิ ภาพเก่าๆยังเคย เหมือนผมเคยเห็นเมื่อกี้เลย <laughs> ใช่ไหม เนี่ย ถ้าหลินน่ะ ถ้าหลินยังดาวไม่เต็มนะ มันจะตีประมาณนี้ครับ ถ้าหกดาวเต็มเนี่ย มันจะสู้กับฟ็อกซ์ได้ เห็นไหมครับ แมตช์นี้เนี่ยผมเสียดายมาก ผมเสียดายจริงๆที่ว่าตัว Attack ของผมเนี่ยมันหายไปหนึ่งตัวเรียบร้อย เออ แล้วแปลกมากครับที่อารานาเบียผมเนี่ยใส่สถานะ ผมเล่นมาหลายหลายครั้งแล้ว สถานะที่ผมใส่เนี่ยมันใส่ไม่ติดเว้ย เออ แล้วมันเลยทำให้ผมแบบ เฮ้ย ต้องไปจัด ต้องไปทำการบ้านใหม่อ่ะ ต้องทำการบ้านใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เลยลด ลดลำดับมาหน่อยนะครับ พี วี พี นะครับ สิ่งที่ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในกรณีที่เราสู้ทีมก่อนหน้านี้ไม่ได้ อย่างเช่น ผมสู้ทำอ่าอย่างเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง วี หนึ่ง เนี่ย ผมสู้ลำดับสี่ไม่ได้ ผมจะค่อยๆเลื่อนลงมาเป็นลำดับห้า ลำดับหก ค่อยๆไต่เต้าไปนะครับ แล้วก็จำไว้ จำไว้ว่า เอ้ย ลำดับสี่ ลำดับห้า เราสู้ไม่ได้เว้ย อ่ะ เราชนะลำดับหกปุ๊บ เราลองไปสู้ลำดับที่สาม ทำเป็นลำดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นลำดับนี้ไปเรื่อยๆ สาเหตุก็คือนะครับ บางทีมเนี่ย เราชนะมันได้ บางทีมเนี่ย เราชนะไม่ได้ เออ เรื่อง เรื่อง combat status ก็เช่นกัน เรื่องธาตุก็เช่นกัน มีส่วนหมดนะครับ แล้วผมจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับ พี วี พี นะ อ่า เมื่อกี้ wave แรกนะครับ wave แรกเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะ เพราะว่า wave แรกเนี่ยมันไม่พอ มันพลังโจมตีมันไม่พออยู่แล้ว นี่นะครับ ส่วน wave สองเนี่ยผมอัดเข้าไปเลยครับ แล้วดูนะ นี่ฮะ นี่ฮะ สามตัวหายไปวับเลย ด้วยความที่สวิตตี้ฟ็อกเขาเนี่ยนะครับ มีพลัง อ่า เขาเรียกอะไร ไม่ติดคริ ถ้าติดคริอีกเรื่องหนึ่ง ก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็มา wave สาม แล้วดูเศษเทพเราครับ เป็นไง ยืน Misaki เนี่ย Misaki เท่านั้นครับ Misaki เท่านั้น ทำให้เราโจมตีศัตรูได้แรงมากแล้วทีเดียวผ่านนะ นี่ขนาดผมมีชุดทอง อ่ะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ผมมีตัวละครขนาดไหน ผมมีชุดทองขนาดไหน ใช่ไหม ยังขนาดเนี้ย เอาคิดดูละกัน และระดับท็อปสิบเขาอะจะไปขนาดไหน เออ นี่ผมต้องมาไฟกับเขาทุกวี่ทุกวัน เพราะวี่ทุกวันเนี่ย เพราะไม่อยากให้กลุ่มประมาณลำดับ ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ย ดึงผมลงไปนึกออกใช่ปะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้สิทธิ์ได้ท็อปสิบนะครับ สิทธิพิเศษก็คือ พวกระดับเนี่ย ระดับ ยี่สิบ ต้นๆไปเนี่ย เขาจะหาเราไม่เจอเว้ย เออ เพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆของผมแล้วนะครับ ใน ในแต่ละวันเนี่ย พี วี พี สำคัญ เช่นกัน วันไหนลืมนะ เผลอๆจะลงไปที่ สามสิบ ด้วยซ้ำ เราต้องมางัดหน้ากันใหม่นี่แหละ โอ้โห ผมนี่สุดยอดเลย <laughs> แต่ต่อมานะครับ นี่ผมมาลองลำดับที่เจ็ดดูนะครับ และนี่ครับ นี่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  เออ อันนี้ไฮไลท์ก่อน อันนี้ไฮไลท์ก่อน นี่คือสิ่งที่ผมเคยบอกไว้กับเพื่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงเราจะสู้กับหลินงูได้ นี่ฮะ แคทิล่าช็อกโกแลต แคทิล่าวาเลนไทน์เท่านั้นครับ จังหวะแรกที่เขาตีรวบมาครับ แล้วเนี่ยแหละครับ คาทิล่าสวนกลับไปตายทันที ฉะนั้นมีตัวตีมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ที่ผมมองว่าเฮ้ยมันสวนได้ทุกตัวจริงๆ เออ แล้วก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ระดับ top สิบเนี่ยผมว่าแคทเทพเขาตีโคตรแรงเลย <laughs> ผมไม่ โอ้โห เขาตีซัดทีเดียวหายทีเดียวหายตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ะ เออ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือผล นี่คือผลจากการที่หลินงูเนี่ยดาวไม่เต็ม แล้วตีกันโคตรแรงเลย ส่วนทีมสามนี่ผมไม่หวังเลยครับ <laughs> กดทิ้งเลย นี่แหละครับ นี่คือลำดับ top top ระดับที่ว่าหนาวสุดขั้วกันเลยทีเดียว ถ้าใครมายืนบนนี้นะครับ อ่า อ่า โอเค และนี่เป็นข่าวล่าสุด แล้วก็เป็น showcase เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ พี วี พี สถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งแปลกแต่จริงครับ ผมยังไม่เคยเห็นเซเวิร์สและเคลาร่าตัวใหม่เลย เออ ฉะนั้นนะครับ อาจจะการันตีได้ว่า สอง ตัวเนี้ย ใน พี วี พี ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ก็เป็นได้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาชี้แจงนิดนึงนะครับ ว่าทำไมผมหายไปไหนวันสองวัน เอ๊ะ เออ เพื่อนๆคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่เลยครับ นี่เป็น channel ใหม่ของผมนะครับ ซึ่งผมจะทำแล้วเล่นกับลูกนะครับ โยจัง เอแคร์เกมเมอร์ นะครับ จะเน้นไปทาง Roblox ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเกม อ่า ที่เล่นสำหรับเด็กได้นะครับ ที่ผมเล่นกับน้องได้ แล้วเรามาเล่นจอยกัน เราจะทำคลิป YouTube ช่องนี้ด้วย ฉะนั้น ถ้าไม่เห็นผมสักวันสองวันไม่ต้องแปลกใจนะครับ ลองไปดูนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับ Channel ใหม่ของผมนะครับ แค่กดไลค์ ไม่ใช่สิ แค่กดติดตามผมก็ดีใจแล้วครับ จะดูไม่ดูก็ได้ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วไว้จะมาอัปเดตเรื่องใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ช่องหลักผมยัง Eros อยู่นะ โอเคนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกัน